ให้พี่ให้นมพี่ให้
ผมเล่นนะผมเล่นนะ
คันเร่งค้าง
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
ดูป้ายเขียวหน่อย
เขาน่าจะเซตอยู่ตรงเลเวลเก่าวัดอะพี่เลเวลทะเลทรายอะสนามบินทะเลทรายพี่
สนามบินทะเลทรายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนั้นหรอ
ใช่ใช่ผมเห็นกลุ่มใหญ่
ไม่แล้วเขาอยาก
มันอุ้มศพขึ้นรถไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าขึ้นได้ปกติตอนนี้ขึ้นได้ปกติป่ะหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหมขึ้นแล้วมันตก
พี่ต้องหอน่ะ
หน้าคุกมั้งพี่เขาบอกว่าอยากไปหน้าคุก
ก็เราบอกเขาว่าเราเซ็นมาคุก บัตรตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ3ใบไอ้3ไอ้ชา
ผมซื้อ400,000นะพี่450,000
นี่ราคา
โคตรน่าเลย
ชนนะพี่กำลังไปชนนะเขาบอกกำลังไปชนนะพี่
เลยพี่มันเซ็ตเลยมันเซ็ตออกมา
มาเซ็ตตรงถนน มาเซ็ตตรง
ขาวนะพี่
ถนนที่เรา มาเซ็ตตรงทางถนนที่เรามาดิ
เอ้าสวยละเดี๋ยวจบไฟนี้ผมไปเปลี่ยนสี
มาเขาทางหน้าทางโฮโปนะเขาพุ่งมาจากทางโฮโป
ตั้งหันหน้าทางโฮโปหน่อย
อย่าลืมล็อก
เล่นไฟกันแบบว่า รับปกตินะไม่มีแบบว่ามานั่งเงียบเคี้ยอะไรมันไม่ต้องมาไอ้นี่กับเขาเลยนะมึงเล่นปกติกับพวกมึงเล่นอ่ะมึงจะแหกปากแหกเคี้ยอะไรเอาให้มันอยู่ในกฎก็พอ มึงเล่นเลยเต็มที่อ่ะเห็นปะ ไปอ่ะพยายามเปิดให้ได้เปรียบอ่ะแล้วมึงส่งตัวฆ่าลงไปฆ่ามันต้องรีบนะ
อยู่หน้า ข้ามอ่ะรอเลยผมบอก เฮ้ยเคลื่อนแล้วนะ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  รับ
แปดว่าแปดพี่ขอเดี๋ยวเหนียวนะว่าแปดรอบวันนี้รอบนะเดี๋ยวเหนียวให้พี่หน่อย เล่นเยอะนะอย่าเล่นเยอะนะ
ว่าแปดวันนี้เล่นกระจายแบบกระจายหลังบ้านเรานะไม่ต้องอ้อมไปหลังบ้าน
ไม่ต้องเล่นเยอะแบบว่าเน้นลุมฆ่าไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องเล่นเยอะเพราะว่าพี่ว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็น
กระจายข้างหลังบ้านเราพอ
เราเล่นช่วยไฟก็พอ
อย่าให้เขามีโพซิชั่นตรงนั้นนะไอ้ตรงไฟ
เขาหันคนหนึ่งนะคันหนึ่งนะไกล
ขาวหลังไฟหลังบ้านเราคือผมเองนะพี่
เร็ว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 
เส้นตัวขาวนะ
ข่าวหลังบ้านคือพวกเรานะ
ใช่ใช่
พี่เปิดจะได้ตรงไหนพี่
ไม่ใช่
ไม่เอาเปิดเขาเลยเปิดเขาเลยเขาตกเขาฆ่า
ตกนะพี่
ไม่ตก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 หน้าแดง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 
วิชั่นตรงกลางวิชั่นตรงเสาวิชั่นตรงเสา
วิชั่นตกพี่เปิดไล่ไปผมอยู่
ล่วงหนึ่งล่วงล่วงล่วง
มา
ไม่ต้องไล่มากลับมาเข้าไป
พี่ยิงเลย
ต้องกลับขึ้นรถปะ
ไม่ต้อง
ระวังนะพี่ตรงกลาง
ฆ่าเพฆ่า ฟังรถทั้งหมดมึงเคลียร์พื้นที่ให้เพมันฆ่าดิ ตัวที่มันตกพื้นอ่ะมึงเคลียร์พื้นที่ให้เพมันฆ่าดิ
ชนล้อหน่อย
ชนล็อกให้
ฮัลโหลวอแปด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 ฟังหน่อยอย่าให้มันเล่นรัง
เพิ่มตกเพิ่มตกเพิ่มตกเพิ่ม
ไม่แค่ไล่เข้าไฟพอ
เฮ้ยเซนตัวหน้าแดง
เฮ้ยไอ้รถทั้งหมดเราอะมึงเคลียร์พื้นที่เพเลยดิมันจะซ้ำไหมอะ
ตาเพตายตายแล้วตายแล้ว
เพอุ้มติดมือเพอุ้มติดมือเพอุ้มติดมือแล้วเล่นต่ออุ้มติดมือเล่นต่อเพอุ้มติดมือแล้วเล่นต่อเถื่อเล่นต่อ
พี่เดี๋ยวพี่ผมให้มัดลงไปช่วยนะ
เขาไปนะพี่โทมัด
มัดลงไปช่วยไฟได้ปะพี่ยิงมัดก่อน มันงงรถ
ผมลงไปซ้ำให้พี่ผมลงไปซ้ำให้ป้ายเขียว
ตัวไหนไหนตัวไหนไหนไหน
ให้อยู่ยิงให้อยู่
รถทั้งหมดเราเคลียร์พื้นที่ให้ต้นดิเคลียร์พื้นที่ให้ต้นดิ ทุบร้อยนะทุบร้อยนะ
พี่เปิดจับ
ฟังกูจังหวะนี้แหละยิง คนบนรถมันยิงคนบนรถมันจังหวะนี้ยิงคนบนรถมันยิงคนบนรถมัน
เพื่อนโนอยู่เพื่อนโนอยู่นี่
เรียกเพื่อนดิฟ้าไม่เอาเงียบดิฟ้า
ต้องเรียกเพื่อนดิ
สกายตกป้ายเขียวนะสกายตกป้ายเขียว
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงหนึ่ง
รางรถไฟมาช่วย
ผู้หญิงผู้หญิงลุกผู้หญิงลุกเห็นไหม
ช่วยอยู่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 
ปลาขึ้นรถพี่ปลาขึ้นรถพี่ปลา
ขึ้นได้ไปขึ้นได้
โดนนะนัดหนึ่งนะ
เอาไปเขียวเลยดิ
นัดหนึ่งนะมีคนเรียกค้างนะ
สวยไป
เฮ้ยตรงรางรถไฟตกคนนึง
เขายิงฟรีดิรถมึงรถเราอะมึงขับยิงมันไม่โดนมึงก็ชนมันดิ
เอาเราไม่ใช่คนนี้
รถยิงดิ
ไม่ใช่
รถมันยิงดิ
ยิงไปยิงไป
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ดูไว้ดูไว้ลงไปเขียวได้ปะลงไปเขียวได้ปะ
ไปเขียวดิไปเขียวดิ
ไม่ต้องรีบอย่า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 รีบหมดเลยอย่ารีบอย่ารีบ
เพื่อนก่อน
รีบ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เพิ่มดิแล้วแบ่งค่าเพิ่มดิ
เป็นในไฟเขาหน่อย
ค่าเพิ่มดิ
เพื่อนหน่อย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 
เขามาศพเด้งเบรกให้หน่อย
เบรกให้พี่เบรกแล้วพี่เบรกแล้วพี่เบรกแล้ว
เพื่อนหน่อยศพเพื่อน
เบรกแล้วพี่เบรกแล้ว
ตัวอีกนะตัวอีกนะ
ใช่ใช่
บดเบรกบดเบรกบด
ขอแล้วนึงขอ
แล้วแล้วแล้ว
บด
เพื่อนหน่อยเพื่อน
ไอ้ผมซ้ำตรงขวาให้ทำให้
โดนซ้ำนะโดนซ้ำนะ
ฮัลโหลอีกฮัลโหลหลังบ้านเราตกสองพี่หลังบ้านเราตกสองนะหลังบ้านตกสอง
ลองหลังเข้า
พี่หลังบ้านกันอยู่พี่
หนึ่งชนรถทิ้งดิ
เบรกให้
สองคนสองคนสองคนฟรีสองคนละ
ยิงพี่ดิวีหน่อย
ไฟกระจายนะใจเย็นนะ
หลังบ้านกลับมาไปเขียวได้ปะกลับมาได้ปะ
ชนรถเขาจริงดิ
พี่ไทยพี่ชายพี่ชาย
ปืนบนรถไฟมีเยอะนะพี่
ไอ้ก็บอกไม่ต้องรีบพี่จะบอกอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
ไล่ให้
เราตกทั้งหมดก่อน
อีนะพี่ลงตอนไหน
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยผมลงกันลงกันนะลงกันนะบ้านเรา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอานะเอาคันนี้นะ
รีบอย่ารีบอย่ารีบ
จะหมดแล้ว
พี่บอกไม่ต้องรีบ คนแถมเข้าไปในไฟดิ
ไม้ต้นไม้อยู่ในไฟนะ
แทงอยู่ในไฟแล้ว
ลงไฟลงเพิ่มดิคนไฟลงเพิ่มไปดิคนในไฟลงเพิ่มดิเอางี้มึงฟังกูฟังดิมึงลงเพิ่มดิมึงลงเพิ่มดิคนได้พอ
ผมลง
ฟังพี่คนแจกสีขาวให้กันดิเข้าในไฟได้นะ
ผมเล่นนะผมเล่นนะ
คันเร่งค้าง
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
ดูป้ายเขียวหน่อย
กดให้
โทษโทษ
พี่นมถือให้หน่อยได้ป่ะพี่ที่เป็นปืน
ได้ศพ
มาดิมาดิมาดิไกล
พี่นม
พี่เขาชุบอยู่พี่
ฟังพี่นะฟังพี่นะไอ้พวกรถคนไหนที่มันใกล้ใกล้ใกล้กับเพื่อนอ่ะมึงสามารถ control เรียกเพื่อนมาเล่นได้เลยเดี๋ยวเว้ยฟังพี่ดิมึง control เรียกเพื่อนมาเล่นดิใกล้ตัวมึงอ่ะ
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย พี่ไม่น่าพี่ไม่น่าฮัลโหลพี่ไม่น่าต้องเล่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วตามมือตาม
พี่โดพี่โดพี่โดหันมาพี่โดผมหน่อยมันจะเกิดสอง
พี่ให้พี่มีเซนตัว
รถมัน ตอนนี้รถมันเริ่มน้อยนะ
จะต้องเกิดพี่ได้นะพี่
ไฟมันเยอะนะ
ในกลางไฟ
ล้มล้มล้ม
พี่บ๊อกพี่บ๊อกพี่บ๊อก
อีกคนนึง
เอาศพไว้ติดมือให้ไม้ให้ติดมือพี่หน่อย
ผมล้มนะผมล้ม
ไม่มันเหลือล้อไหนมันเหลือล้อไหน
เหลือล้อขวาหลังหมดแล้วป่ะสี่ล้อแล้ว
ยิงหน่อยยิงหน่อยกลางไฟ
แท็กข่าว
ไอพีพี่ลงนะพยายามยื้อไว้ก่อน
จังหวะรถ
ในไฟเหลือประมาณ
ใครได้ศพแล้วถือเปลี่ยน
สุดพี่
แดงนะแดง
มาดิส่งมาส่งมาพี่ดิให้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 พี่ดิว่า
ไฟคืนป่ะพี่ผม
กลางไฟกลางไฟฮัลโหลเห็น
ล้มล้มล้ม
อุ้มศพอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพเป็นปืนหน่อยฮัลโหล
ตกตกตกฮัลโหลเล่น
ปืนหน่อยดิ
ฮัลโหลเส้นโต๊ะตกคันนึงอ่ะเล่นหน่อยตรงนี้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 
ไอ้คัน
จะฟัง
ฟรีได้ทำเลยฟรี
ตายแต่แล้วแล้ว
โทษ
เลยเอาเลยชนเลยชนเลยชนเลยสวยแล้วสวยแล้ว
แล้วหมดแล้วหมดแล้วพี่จีพี่โดฟินให้ฟินให้ฟินให้
เล่นให้
ไปตาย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 สวย
แท็กอยู่หน้าคุกคัน
มีว่าแปดมาช่วยหน้าคุกคนหนึ่งดิ
ไอ้บอแปดกับขึ้นรถดิบอแปดกับขึ้นรถไปหมดดิบอแปดกับขึ้นรถดิไฟไม่เคลียร์แล้วบอแปดกับขึ้นรถหมดบอแปดกับขึ้นรถไปเลยเอาศพกองไว้ตรงไอ้นี่ดิเอาศพกองไว้ตรงรถหนมนับศพให้พี่หน่อยหนมนับศพให้เฉยหน่อยเดี๋ยวนี้เลย
หารถซ่อมรถเต็ง
จับห้านะจับห้านับศพดิจับห้านับศพซ่อมรถตัวเองบอแปดจับคน
ช่วยชาหน่อยติ๊บ
รถไปไหนต่อแล้วพี่
ช่วยชาอยู่ไหน
ลงเขาในฝั่ง
อยู่คนเดียว
ฮัลโหลคนในไฟวิ่งมาส่งหมดเลยปะ
คันหนึ่งคันหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
พี่แม็ก
ออนคุณจับผ้าหน่อย
ตีพี่แม็กครับผมเป็นคนนึงพี่แม็ก
ไปนับศพจับห้า
โอเคโอเค
จับห้าเร็ว
เอพีไอครบแล้วตีพีไปหาตีใหม่เลย
ซ่อมรถแบบ
ไม่ตรงนี้ไม่ศพเหลือศพหนึ่งนะ
ตอนนี้ใครจับตัวหลุดอยู่ปะ
พี่ต้องลงแล้วต้องลง
ประชาชนตกตกตก
คันเดียวเหรอ
พี่ลงพี่ลงพี่ลง
คนเดียวคนเดียว
ไม่เจอคนเดียวเหรอเจอคนเดียวเหรอเออ
ไอ้ผมพาแล้วนั่งลงได้ปะ
ศพเหลือนะศพเหลือที่ผม
โดนับศพพี่ดิโดนับศพพี่ดิกี่คนได้มากี่คน
พี่บ๊อกพี่บ๊อก
กี่คน
เห็นตรงรางรถไฟป่ะมีศพหนึ่งอ่ะ
คันหนึ่งนะคันหนึ่งนะ
อานาไปเอาศพถือก่อนได้ไหม
ศพเหลือนะ
เท่าไหร่วะ16ป่ะ
เอ้ยถือศพจับผ้าได้ป่ะใครครบแล้วนั่งลงได้ไหม
ตรงนี้
ใครครบแล้วนั่งลงได้ปะ
ตรงนี้
ครบแล้วนั่งลง
ใส่ดิมีเพิ่ม
ตรงนี้ไม่ต้องพูดในวอลนะให้วอลแปะคนนึง
เดี๋ยวกดไปรับเพื่อนมาเอารถให้คนหนึ่งนะว่าเดี๋ยวกดรถไว้
คันหนึ่งพี่คันหนึ่ง
เอาศพนี่ดิมีศพเนี่ยเนี่ย
หน้าคุกเลยเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ18พี่
ไอ้หัวขาวเนี่ยไอ้หัวขาวเนี่ย
ต้องห่อขึ้นรถไม่ได้พี่
อันนี้คืออะไร
รอ
18ละ
รอเดี๋ยวจะบอกกันรอ
ต้องรถแป๊บนึงพี่
พี่รอซ่อมรถขอไปซ่อมรถก่อนนะพี่
จะอยู่นี่เลยเดี๋ยว
ซ่อมรถ
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยอยู่นี่ซ่อมรถ
เมื่อกี้ทั้งเมื่อกี้ศพอะทั้งเมื่อกี้ศพทั้งเมื่อกี้ศพจะมีให้นับอะทั้งเมื่อกี้ศพรวมอันนี้เอามาใหม่เนี่ยได้กี่ศพ
18พี่
20ป่ะไม่18เดี๋ยวพี่เอาศพมาเพิ่มอีก3-4ศพไปนะเมื่อกี้
มีเพิ่มอีก
น้ำใหม่น้ำใหม่
บอกพี่เปิดมีศพหนึ่งนะพี่
ผมมีหนึ่งนะผมมีหนึ่งนะ
เออแล้วพี่เอาเพิ่มอีก3-4ศพที่
นับดีๆนับดีๆนับดีๆใช่ไหม
ขอชัวร์ๆได้ป่ะเอาชัวร์ๆให้หน่อยดิ
อยู่กับผมหนึ่งนะพี่หน้าคุก
ลอยฟ้าเดี๋ยวค่อยเสริมค่อยเสริม
พี่อุ้มศพไว้
เราโหเยอะไม่ต้องรีบเอานับศพให้ชัวร์ๆก่อนจะรู้ว่าเขาเหลือกี่คน
เอ้ยมาจับผมผ้าก่อนศพ
ลงมาถือศพเหมือนเดิมเลย
ใครครบผ้าแล้วก็นั่งลงเลยไม่ต้อง
เร็วๆพี่ออกมาเร็วๆว่ามีกี่คนได้รู้ว่าเล่นยังไง
คันหนึ่งฝั่งนี้คันหนึ่ง
นั่ง
นั่ง
แม่คนละ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วแม็ก
เอา
กี่คนแล้วบอกเลย
ไปก่อนตรงนี้ไม่เป็นไร
ข้าสองข้าสอง
สุดอ่ะพี่
พี่หยิบศพนั้นมาหน่อย
18พี่ในไฟ18
ผมมีไฟ19มีไฟ19มีไฟ
ที่พี่ไอเปิดอีก20ถูกไหม
เปิดก็ไฟเดียวกันปะ
เขาผมไม่
คนละ20 20พี่20
20รอด5ตีไปเลยว่ารอด5เตรียมตัวห่อรอด5คนเอาไอ้ตัวนี้ไอ้รถตัวนี้ไอ้อุ้มด้วยต้องเล่นด้วยตัวนี้เพราะว่ามันรอด5เลยนะ
ศพที่ผมเหลือ
ไอ้หนุ่มมานี่
หนุ่มต้องไปอุ้ม
ไอ้ต้นมา
ต้องไปอุ้มเด็ดขาดหนุ่ม
ลุงโทนี่หนู
ต้นอยู่ไหนอะได้มารถพี่มาต้นมารถพี่มา
ตีไปว่ารอด5นะ
ต้น
เสมอ
ลุงโทนี่อยู่ไหนอะคันนี้เหรอ
ไม่ใช่ต้นไม่อยู่
ต้นเหมือใช้ต้นเป็นตัวรอดเป็นประโยชน์เดี๋ยวมีพวก5คนมันก็หลุมเอา
ผมหาต้นไม่เจอในไฟเลยต้นอยู่รถหล่อบนรถใครปะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ต้นน่าจะเหมือป่ะพี่
แอบว่าพี่
น้องมันติดธุระอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาไปว่าเล่นเลยมาพร้อมห่อยังเราจะสั่งห่อแล้วเตะกันหมดแล้วใช่ปะ
พร้อมหมดละ
หนึ่ง
เดี๋ยววางศพเดี๋ยววางศพด้วยตอนห่อ
ห่อเลยครับห่อเลยห่อเลยห่อเลยวางศพด้วยนะแล้วห่อ
6นะห่อ16
16อ่ะใครจับเวลาหายพี่เลยเด็กคนหนึ่งพี่คอยเตือนสติตอนระหว่างกลาง
หนูห่อไม่ติด
ครับห่อเลยมีเวลา
เห็นติดนะ
ผมไม่ได้อุ้มนะพี่
เราอุ้มไม่ได้อุ้มเราจับคนหลุดก่อน
มีดักแชทไหมพี่
พี่อาร์พี่เห็นเองติดแล้วนะ
รถผมว่างอีก2นะพี่
หนมเอารถสี่หนมไปล็อกทิ้งไว้แล้วหนมไปขับเซนโตมารอจับไอ้พวกไอ้ตัวหลุดก่อนดิ
ป้านะ
ไอ้ห้าคนนี้มันจะไปช่วยจับคนช่วยก่อนหนมเอาไอ้รถสี่หนมเอามาจอดหน้าคุกเลยนี่ง่ายสุดแล้วถึงเวลาเองจะใช้ใช่ป่ะเองแค่เอามา turn รถสี่เองอะแล้วก็ขึ้นรถเอเซนโตไปอะเข้าใจใช่ป่ะ
พี่ติ๊บ
เจอพวกมันเรียกนะ
คู่เดียวเลยใช่ไหมวันนี้
ครับเดี๋ยว
สาม
ทำหรอ
สนามจริง
ไม่ถ้าสามจะจอดนิ่งๆ
อยากไม่สนามไหมล่ะอยากไม่สนามเล่นแรงให้เลย
แบบนี้ก็ได้
พี่ขับไปล่ะ
เริ่มซ้อมๆด้วย
ลองขับไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าพอขับแล้วมันเครียดขับแล้วเดี๋ยวเล่นแรงเลยแล้วลองให้ลองให้ดูทีหนึ่ง
ออกนอกเมืองนะตำรวจออกนอกเมืองเยอะมาก
ตำรวจขับผ่าน3ท่อ3คันมีฮอ
เยอะมากเยอะมากสามท่อเยอะมากออกนอกเมืองเยอะมาก
อาเทนาเงียบ
เข้าเมืองฝั่งแหลบว่างนะว่าง
ฝั่งอาเทนาเงียบเหมือนกัน
เซนเทนา
อย่าเข้าเมืองฝั่งสามท่อเด็ดขาดนะเจอแน่
เพราะตำรวจเข้าออกเยอะมาก
ถ้าเจอพวกมันค่อยบอกนะเจอตำรวจแค่ report ตำแหน่งก็พอนะแต่ถ้าเจอพวกมันขอแบบว่าเอาแบบว่า fix เอามันก่อนเลยนะคือแบบว่าไม่ปล่อยหลุดนะ
ตำรวจอยู่แหลบตำรวจ
ข้างบน2คันที่หลังข้างหลังคนนี้ใครเนี่ยแม่กลางใคร
เทสเองครับ
เอ้ยตำรวจอยู่แหลบบ้านเทนานะระวัง
พอมันไล่พี่ป่าวะพี่เบิร์ดให้ไล่กูดีกว่า
ตัดให้ได้ตัดให้ได้ตัดให้ได้ให้แบบผ่านจะผ่านตรงไหนเดี๋ยว
เท่าไหร่อะห่อเดียวหกขายเท่าไหร่วะห่อเดียวหกขายเท่าไหร่
ผมมีแต่
35 35
ห่อห้าทีห่อหนึ่ง
ขาย56เหรอ
50พี่
50
51 50 51
ป่ะ
50
โอ้โหเอ้ยใครโดนฮอไล่ตำรวจไล่บอกได้นะเดี๋ยวไปตัดให้
ฟ้าโดน
กี่นาที
ที่ไหนฟ้า
35
อยู่ปั๊มหอยตอนนี้
แต่บายแลนด์ก็ได้แต่บายแลนด์อ่ะ
พี่อยู่ไหนอะ
ตรงปั๊มไดโนเสาร์พี่กำลังเข้าเมืองไปช่วย
ตอนนี้เหลือแต่
ตำรวจรถแรงออกไปหน้าคุกนะเพิ่งผ่านหน้าคุกไปคันหนึ่งเออขึ้นไอ้นี่โคเคนไม่ใช่ขึ้นไอ้นี่ไอ้กลางหัน
พี่ผมเกมนะโดนประชาชนชนคว่ำอ่ะ
เลยครับ
คันละตอนนี้
หนม
โอเคพี่คนเดียวใช่ไหมพี่
ไอ้บายเราแหกคนเดียวหนมคนเดียวถ้าคนเดียวเองเอารถอะไรก็ได้แล้วเองอ่ะ
พี่ได้แล้ว
รถแรงเพิ่งผ่านหน้าคุกไปนะ
ได้เหมือนแล้วฟ้าขอ report ด้วยเลยดิ
ผมกำลังไปผ่านแลนเรา
ตำรวจไล่อีกปะ
ไปหนำกองแล้วพี่ตอนนี้ลำนี้เนี่ยพอกำลังออกไปทาง
เลยน้องซิ่งเลย
บางไฟ
ถ้าคนแสดง standby แลนเราตัดตำรวจไหม
ผมว่าผมจะเข้าเมืองอยู่นะพี่
ไม่คือว่างมันต้องว่างสี่ป่ะพี่ถ้าไม่รวมหนุ่มถูกไหมพวกเรา
ใช่ตอนนี้ว่างห้าแล้วว่างห้าแล้วว่างห้าคน
ว่างห้า
ว่างห้า
standby แบบว่ากระจายไปหน่อยก็ดีนะ
เยอะมากเยอะมากเป็นร้อย
ก่อนอะไรเงี้ย
เออหนมอยู่หน้าคุกที่เหลือไอ้พวกมือว่างอ่ะมาอะไรเราดิ
หนมทางอยู่เสาสี่นะเสาสี่นะเสาสี่
ไม้
ไม่พี่มา
ว่างมาเราหน่อยดิมาปวดไอ้ฟ้าหน่อยไม่กี้ฟ้าตายห่าเย็บผักคนเดียว
ไอ้ฟ้าไปแล้ว
ร้อยพี่
ถ้าสมมติถ้ามันเป็นร้อยแล้วมันไม่รอดจริงไฟอย่าลืมเขา
ได้แล้วไม่ได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นเขา
ไอ้ฟ้าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้จริงอ่ะขึ้นเขาไปเลยน้อง
เออเพราะ
ไม่ปวดเขาให้
มันน่าเชื่อ
พี่สามแยก
ง่ายกว่าโรงแรม
ตกรถอ่ะ
แล้วเหรอเก็บแล้วไม่เป็นไรช่างมัน
จ่ายังพี่ยังผมช่วยน้องอยู่
ส่งฟ้ามาขึ้นเขาไปพวกมือว่างมาเลยดิพวกมือว่างมาดิ
อยู่ตรง
ยืนได้เยอะเลย
จกแคบวัดพี่จกแคบวัดไปไหนแล้วนะ
เร็วเร็วกำลังไปกำลังไป
ตรงจกแคบวัดเลยพี่
ไอ้พวกมือว่างมาจกแคบวัดดิ
เจอเพื่อนมาเจอเพื่อนมา
ที่ไหนอ่ะ
หลังแบบพี่ตรง
น้องอยู่จกแคบวัดไอ้ตรงสนามกอล์ฟพี่สนามกอล์ฟ
ลงไปพี่ไปเองไป
ช่วยฟ้าก่อนเพราะว่าฟ้ามันดึงตำรวจไปเยอะ
ล่วงแล้วพี่น้องล่วงแล้วน้องล่วงแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่
เร็ว
งั้นถอดมาหน่อยพี่ถอดมาช่วยหน่อย
เจอมันเจอมัน
มีมันด้วย
มันหนีมันหนี
เออ
มันอยู่ไหนตรงกี้ตรงกี้ตรงกี้
เราเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ดันไปนอกเมืองช่วย
อ๋อมาจอดเลยค่าดิพี่ลงค่าย